สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมากับการรีวิวโรงแรมอีกแล้วนะคะ โรงแรมนี้เนี่ยชื่อว่า Mo Hotel นะคะ เป็นโรงแรมที่มีความสะดวกสบาย แล้วก็ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ มากๆเลยนะคะ เดินทางสะดวกมาก ตรงนี้เนี่ยก็คือตั้งอยู่แถวราชเทวีนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นแยกราชเทวีเลยนะคะ เลี้ยวไปนิดหน่อยก็จะถึง BTS ราชเทวีแล้วนะคะ ส่วนในห้องเนี่ยก็คือเป็นห้องที่มีความเล็กตะมุตะมิมาก แต่ว่าครบครันด้วยของใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำจะเห็นว่ากระจกเนี่ยมีไฟออกมานะคะ มี shower box นะคะ แล้วก็ตัวชักโครกให้อย่างสะอาดมาก ห้องน้ำก็คือดูดีมากเลย ส่วนใน amenity ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีครบทุกอย่างนะคะ มีตัวไดร์เป่าผมด้วย ในตัวห้องเองเนี่ยก็จะเห็นว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเตียงเนี่ยขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีทีวีที่สามารถดู YouTube ดู Netflix ได้เลยนะคะ หัวเตียงก็มีปลั๊กให้ทั้งสองฝั่งเลยสะดวกมากเลยนะคะ ส่วนโต๊ะตรงเนี้ยก็สามารถวางของได้แต่งหน้าหรือว่าทำงานได้เลยนะคะ แล้วก็มีตัว Windows Seat อีกที่หนึ่งนะคะ ในห้องเนี่ยก็จะมีตัวกาแฟที่แบบใช้แคปซูลนะเธอไฮโซมากเลยนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นข้างล่าง ในส่วนของอาหารเช้านะคะ ที่เราจองมาเนี่ยจะเป็นรวมอาหารเช้าด้วยราคา 2,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ก็คืออาหารเช้าก็เป็นตามปกติเลยสลัดบาร์มีน้ำเป็นน้ำส้มนะคะ มีนมให้นะคะคอนเฟลกต่างๆ รวมถึงอาหารเนี่ยมีอาหารไทยร่วมด้วยนะคะ ก็คือเราพักที่นี่ 3 วันเนี่ยอาหารเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะคะทำให้เราเนี่ยมีความแบบว่าสนุกไปกับอาหารที่เขาทำมาให้นะทุกคน แล้วก็จะมีโซนของหวานด้วย ห้องทานอาหารก็คือเป็นขนาดประมาณนี้นะคะ เป็นแบบเล็กๆ น่ารักน่ารักแล้วก็ตกแต่งได้มินิมอลมากเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ